เดี๋ยวลองอันนี้ครับพี่น้องว่าเป็นแบบไหนว่ากระสอบกับตัวนี้จะได้จะดีกว่ากันครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ก็จะพามาเอาฝุ่นครับพี่น้องฝุ่นใส่นาครับ ก็จะเอาเป็นซ้ำนะครับพี่น้องลองเบิ่งครับเพราะว่าน้ำมันท่วมหลายครับพี่น้องนะครับ จะลองลากเบิ่งครับพี่น้องว่ามันจะไปง่ายกว่ากันบ่นะครับ เพราะว่าตอนเช้าผมเอา เอากุ้งกีครับพี่น้องเอากุ้งกีมาใส่ลองเบิ่งครับพี่น้องเพิ่นก็จะย่างไปได้อยู่ครับพี่น้องแต่ว่า ย่างไปไกลแล้ววันนี้ก็จะนั้นแล้ว ก็คือว่ามันไปบ่ได้หลายครับกุ้งกีก็จะลองสองแบบครับบัดนี้เอากุ้งกีไปไว้ครับพี่น้อง เอากุ้งกีไปไว้แล้วก็จะเอาซ้ำแล้วก็จะเป็นกระสอบนะครับพี่น้องกระสอบ เอาใส่กระสอบแล้วก็จะลากไปไปเท จะเร็วกว่าบอลนะครับพี่น้อง ก็พอดีที่ว่ามื้อเช้านี้มาเบิ่งฝุ่นอยู่ตรงนี้ครับพี่น้องเอากุ้งกีมาลองเฮ็ดเบิ่งกะเห็นผักบุ้งครับพี่น้อง ผักบุ้งก็งามหลายเต็มเลย จังไดก็ต้องได้ออกนะครับพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดนาเนี่ยเขาเพิ่นก็จะบ่งามครับผมก็เลย ถอนออกครับพี่น้องผักบุ้งลื้อออกแต่ว่าเพิ่นก็ยังยังอยู่ครับเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็จะออกมาอีกคือเก่าผักบุ้งเพิ่นจะตายยากจังหน่อยพี่น้อง ก็เอาไปให้ปลาครับพี่น้องกินดีครับเอาไปให้ปลาผักบุ้งเอาไปลง ไปลงบ่อปลากินดีครับเพราะว่าเป็นปลากินพืชครับพี่น้องปลาตะเพียนปลานิลปลาทับทิมครับ กินดีเลยครับกับบ่ไปหยังครับเดี๋ยวถ้าเพิ่นยาวอีกผมก็จะ มาเลือกเลือกเอาเป็นอาหารปลาไปเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็มาติดตามรับชมกันครับพี่น้องครับว่า ระหว่างที่ว่าเอากระสอบกับเอา ซ้ำนี่ครับพี่น้องลากไปอันนี้จะ ไปง่ายกว่ากันครับเพราะว่าน้ำลึกนะครับพี่น้องนี่ตรงนี้ครับนี่ ครับ น้ำก็ประมาณสี่สิบ เซนได้นะครับสี่สิบเซนถึงห้าสิบเซนครับ ก็จะลองใส่นี่ครับพี่น้องครับนี่ ปุ๋ยคอกจะใส่สอบลองเบิ่งครับ ใส่สอบกับใส่สามวันได้จะดีกว่ากันนะครับพี่น้อง มันกะบ่ได้เฮ็ดตอนนั้นที่ว่าก็ติดแตงโมครับพี่น้อง ติดบักแตงโมอยู่ก็เลยเฮ็ดบ่ได้ครับ ก็เลยได้เอามาลงตรงนี้สำหรับฝุ่นนะครับพี่น้อง ก็จะเละๆจังหน่อยแหละครับพี่น้องฝนตกพายุเข้า ก็จะเฮ็ดยากจังหน่อย ตรงที่ว่ากองนึงอยู่ตรงนั้นผมมื้อเช้านี่ผมก็ให้รถไถเพิ่นครับพี่น้อง รถไถเพิ่นมาไถไว้แต่ว่านกล้าเพิ่นก็ต่ำออกไปเลยครับบ่ต้องใส่คนครับ ตรงนี้เพิ่นเฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้องรถไถ มันลมครับเป็นดินเปิดนาดินไหมมันลมก็เฮ็ดบ่ได้ เพิ่นก็เลยเฮ็ดได้ส่ำนั้นก็เลยเพิ่นเซาครับ ตรงนี้ผมก็จะได้มาเฮ็ดเองนะครับบั่นฝุ่น เอาฝุ่นใส่แล้วก็จะหารถ รถไถเป็นรถไถนาเดินตามครับพี่น้องมาถึงจะลงได้นะครับ ถ้าเป็นรถไถใหญ่จะลงบ่ได้น้ำดินไม่ เละครับพี่น้อง นี่ครับ ก็จะลองใส่กระสอบเบิ่ง ว่าไหนจะดีกว่ากัน แต่ใส่กุ้งกีมื้อเช้านี่ใส่เบิ่งแล้วครับพี่น้องบ่ผ่านครับ สามเที่ยว ไปมาสามเที่ยวตั้งโดนครับพี่น้องได้นิดเดียว เพราะว่ากุ้งกีมันก็บ่ใหญ่เนาะครับ แต่ว่ายายดีครับตอนเอาไปยายนี่จะยายดีนะครับใส่กุ้งกีนี่ เขาถือไปก็สะบัดสะบัดออกก็จะยายเป็นแบบว่างามนะครับพี่น้อง แต่ว่าหันไปบ่ได้หลายครับ ฝุ่นนี่ก็เป็นบ้าวจ้อยครับให้มานี่ ก็ให้ตะข้าหัวอาหารงัวเพิ่นนิดหน่อยครับพี่น้อง ถ้าซื้อกันอีหลีก็รถหนึงก็เจ็ดแปดร้อยนะครับนี่กล่องกล่องอยู่นี่ครับพี่น้อง ประมาณแปดร้อยนะครับปุ๋ยคอกเนี่ยแพง นี่ครับพี่น้องเอาใส่ลองเบิ่งกันสอบหนึงกันครับพี่น้อง เอาใส่ลองเบิ่งยางหลั่นก่อน ว่าอันไหนจะดีก็กัน ลองเบิ่งยางหลั่นครับโอ้น้ำเขานี่ก็จะหนักนี่ครับนี่ เดี๋ยวต้องเอาข้างบนก่อนครับพี่น้อง บ่ให้น้ำเขา นึกว่าคาดดีนะครับพี่น้องแต่ก็ติดคือเอาคาด ผมมาเอาจอบมาขุดก็จะบ่ดีปานใดจอบขุดจะติดครับ นี่ครับ เอาใส่ซ้ำนี้เบิ่งก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาเป็นกระสอบไปก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็รอติดตามรับชมกันครับแต่ว่าก็บ่มีผู้ไทยครับพี่น้องเอาลงไปก็บ่ได้น้ำลึกครับ ผมก็จะตั้งไว้ข้างบนภาพก็อาจจะไกลจักหน่อยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็ลองเบิ่งครับระหว่างกระสอบกับไอ้ตัวนี้ครับตัวนี้จะดีกว่ากัน นี่ครับ ตัวนี้เดี๋ยวค่อยมาเอาครับพี่น้องเดี๋ยวจะลากกระสอบไปก่อนครับ โอ้เมื่อยอยู่ครับพี่น้องเมื่อยอยู่ ก็ดีเนี่ยบ่ค่อยแดดปานใดครับมื้อนี้แต่ก็จะลมแห้งจักหน่อยครับ ง่ายอยู่ครับออกกระสอบไป แต่ก็จะบ่คือกุ้งกีครับพี่น้อง ออกกระสอบไปก็ต้องไปเทไว้ เทไว้แล้วก็ต้องเอาคาดไปเคลียร์อีกครับ แต่กุ้งกีเขาออกไปเนี่ยเขาจะสามารถสะบัดสะบัดออกเพิ่นจะ เคลียร์เรียบร้อยเท่าเดียวแต่เพิ่นจะไปได้หน่อยครับพี่น้องเมื่อยย่างหลายรอบครับ โอ้ เดี๋ยวลองอันนี้ครับพี่น้องว่าเป็นแบบใดว่ากระสอบกับตัวนี้จะได้จะดีกว่ากันครับ เมื่อยแอแล้วครับพี่น้องครับ ก็จะไปฮอดนะครับกับยางยากเนี่ยดินก็ล้มจักหน่อยครับพี่น้อง แต่สรุปแล้วครับพี่น้อง สาม สามจะลากไปยากจักหน่อย แต่ว่าตอนเท ก็คือเทแล้วก็จบครับพี่น้องสาม ตอนที่เขาเทก็จะคล้ายๆกุ๊กกีครับสามารถ ที่ว่าให้เพิ่นออกเทละหน่อยเทละหน่อยได้ ก็บ่ต้องไปเคลียร์อีกครับพี่น้อง ผมน่าจะใส่สามครับบ่ใส่สอบแล้วครับ กระสอบลากง่าย แต่ตอนเทยากครับพี่น้องครับ ผมก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะแล้วมื้อนี้ นอกจากว่าฝนจะตกหรือว่ามันจะแดดเกินไปก็ค่อยจะหยุดครับพี่น้อง บ่แล้วมื้อนี้มื้อหน้าก็ค่อยมาเฮ็ดใหม่ครับ เพราะว่ากล้าก็ยังทันได้ตกอยู่ครับพี่น้อง น่าจะอีกประมาณสองมื้อสามมื้อครับเพิ่งแซ่เขาปลูกครับพี่น้อง ค่อยจะได้ตกกล้านะครับ ก็เดี๋ยวก็รอติดตามรับชมกันครับพี่น้องครับว่า จะงามบ่งามสำหรับนาเปิดนาดินใหม่ครับพี่น้อง ก็จะใส่ฝุ่นแค่สองรถแต่ว่าก็ใหญ่บ่ได้ดีครับพี่น้องก็ ตรงนั้นก็จะเป็นกองอยู่หันแถวนี้ก็น่าจะงามอยู่แถวนี้แหละผมว่าในความคิดผมนะครับ แต่ว่าก็ต้องรอชมอีกน้ำกันเท่านึงครับพี่น้อง ที่ยังสะน้อยนั่นก็บ่รู้ว่าจะรอดบ่รอดครับพี่น้องก็รอลุ้นน้ำกันอีกเท่านึงเป็นดินทรายครับพี่น้อง สไลด์ลงเบิดแล้วครับนั่นเหลืออยู่นิดเดียวครับสำหรับคู่คู่ตรงกลางครับคู่ใหญ่ๆ เพราะว่าฝนตกตอนไหนมันก็จะสไลด์ลงมาเรื่อยๆครับพี่น้องสไลด์ออกมาเรื่อย ผมก็จะเบิ่งไว้เรื่อยๆครับดูแลไว้เรื่อยๆคือว่าพยายามที่ว่าจะดูด ดูดน้ำข้างในออกครับพี่น้องว่ามันท่วม ท่วมต้นในผักข้าวครับพี่น้องข้างในที่เลี้ยงปลานะครับก็จะดูดออกเพราะว่า ปลูกต่ำเกินไปครับพี่น้องปลูกต้นมะพร้าวต้นกล้วยปลูกไว้ต่ำเกินไป อันนี้ก็คือประสบการณ์ครับพี่น้องเพราะว่าเขาก็บ่เคยเฮ็ดเนาะครับ มาลองเฮ็ดเบิ่งก็ถือว่าผิดพลาดผิดพลาดหลายนะครับพี่น้อง ถ้าพี่ๆน้องๆผู้ใดจะปลูกต้นมะพร้าวปลูกกล้วยนะครับ ที่ว่าเป็นสระไม้ขุดไม้ครับพี่น้องเขาก็ ไปปลูกข้างบนครับพี่น้องที่แรกผมคิดว่าปลูกข้างล่าง ต้นเพิ่นจะได้เตี้ยเพราะว่าคู่ข้างบนมันสูงสินะครับดินก็จะ ดินสไลด์ลงมาก็จะพอดีที่นะในความคิดผมนะครับพี่น้องแต่บ่แม่นครับ เพิ่นก็สไลด์ลงมาแต่เพิ่นบ่อยู่ตรงโคนต้นมะพร้าวครับสไลด์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆสไลด์ลงสระครับพี่น้อง บ้านนี้ก็เลยจะต่ำบ้านต้นมะพร้าว ถ้าพี่ๆน้องๆจะปลูกก็ต้องปลูกข้างบนครับพี่น้องปลูกขึ้นข้างบนสระบ่ให้ปลูกข้างล่างนะครับ ปลูกข้างล่างก็บ่ดีคือยังปีนี้นะครับฝนดีแป๊บเดียวน้ำเต็มสระเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็รอลุ้นน้ำกันครับผมก็เตรียมใดไว้แล้วครับพี่น้องเตรียมใดไว้ถ้าเกิดว่าท่วมไม่ดี หลายลีผมก็จะดูดออกขอดูดออกไปใส่นะลุงอาก่อนครับดูดไปนะเพิ่นก่อน หรือว่าถ้าดำนาตรงนี้แล้วผมก็จะดูดมาตรงนี้ ดูดมาไว้ก็คือพยายามจะเลี้ยงไว้นะครับเสียดายครับพี่น้องลงทุนไปหลายแล้ว ก็รอให้เพิ่นรอดปีนี้ไปก่อน เพื่อเพิ่นรอดนะครับ เดี๋ยวก็รอติดตามรับชมกันเรื่อยๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ได้ชมเรื่อยๆอยู่ครับว่าเกิดเหตุการณ์นี้ยังขึ้น หรือว่าเป็นจังไดจังซี่นะครับเดี๋ยวก็รอติดตามรับชมกันครับพี่น้องครับผมก็จะขอเวลานะครับไปใหญ่ฝุ่นต่อให้มันแล้วครับพี่น้องเห็นเบิดกล่องนี้ ก็จะได้เวลาเดี๋ยวก็จะไปเฮ็ดหาผาแยงมาล้อมนี่ต่อครับถ้าแล้วถ้าบ่แดดจะล้อมป่าไว้ครับพี่น้องยัดป่าออกครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพบกันไหมครับพี่ๆน้องๆครับ ก็ภาพก็อาจจะไกลจังน้อยครับพี่น้องบ่มีผู้ไทยให้ครับ ไทยเองก็ตั้งกล้องไว้กันอยู่ในน้ำครับลงไปว่าได้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาตใหญ่ฝุ่นต่อครับพี่น้องครับ วางไหนครับพ่อแหลม โอ้พ่อแหลมว่าอยากออกช่องน้ำเงินครับพี่น้อง มาตัวพ่อแหลมมาซับฝุ่นซอยนะ <laughs> นี่ครับสร้างแหลมมันว่าอย่ามาออกช่องน้ำแน่มันให้เพิ่นมาซับฝุ่นซอยก็เฮ็ดเฮียนมาแล้วเหรอครับพี่น้อง ผมก็สิเฮ็ดของผมไปสิแหละครับให้เพิ่นเฮ็ดเฮียนไป สำหรับพ่อแหลมนะครับใส่เพิ่นเฮ็ดซอยมันก็เฮ็ดคือเก่าแหละครับแต่ว่าเฮียนนี่บ่แล้วครับให้เพิ่นเฮ็ดเฮียนซะก่อน นี่ครับพี่น้องก็เฮ็ดไปเรื่อยๆจังซี่ครับจนกว่าจะแล้วครับมื้อนี้ ถ้าฝนบ่ตกหรือว่าบ่แดดเกินไปครับค่อยๆเฮ็ดแล้วก็จะ เอาไปยายนะครับ